ครับสวัสดีครับผมธาราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพกใบตายโคลัมเบียแท้นะครับ แท้ตัวนี้คือหมาป่าหันโลโก้หมาป่าหันข้าง ตัวหนังสือเล็กๆนี่ฟูจันเจียนะครับ ตัวนี้ผลิตที่จีนนะครับ อันนี้ผมปัดเงาใหม่นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอตัดก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ โอเค ก็คมนี้คมพิเศษแล้วนะครับผม ก็มารับคมเปิดคมให้ใหม่นะครับ ก็ไม่ถึงเชิงเปิดคมหรอกครับ ก็พอดีทรงมันจะมีหลายเว้านะครับ หลายเหลี่ยมก็เลย มันจะมีบางจุดที่มันมันไม่เนียน แล้วก็มีเอ่อตรงดำตรงที่เป็นสีดำเนี่ย มันจะติดนิดๆก็เลยใช้วิธีการถูกับกระดาษทรายนะครับ แล้วก็สะบัดกับหนังอีกทีหนึ่งส่วนผิวเนี่ย จริงๆมันเป็นผิวใบดำด้านแบบลมลมดำมานะครับ แต่ว่ามันมีลายดวงๆอยู่หน่อยๆ ก็เลยว่ามันไม่สวย ก็เลยขัดออกออกเลยนะครับ ออกก็เลยจะมีรอยดำๆเหลือบๆเหลือบดำนะครับผมเงาๆแบบนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่เชิงกระจกนะครับผมก็ยังมีลายของเขาอยู่ อ่าครับผมเป็นแบบนั้นนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ถ้าใครชอบก็ทักมาได้ครับ ตัวที่ดำด้านก็มีนะครับ โอเคครับมาตัดกระดาษกันต่อนะครับ ตัดส่วนกลางนะครับ ตรงที่เอาไว้ฟันนะครับ ส่วนปลายแหลมนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับ มันจะสะดุดเพราะว่ามันจะติดตรงมุมนี้พอดีนะครับผม อ่า มันจะเป็นสามช่วงนะครับ กับความคม คมนี่ถือว่ารับยากพอสมควรนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลารับเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันเป็นสามช่วง โอเค คมกริบแล้วเหรอครับ ของแท้นะครับเนี่ย ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเรามาปักหลอดไว้ก่อนนะครับ อ่า แล้วผมจะให้ดู มันจะเป็นเงาเหลือบๆนะครับ แล้วก็เหลือบเนี่ยดำดำกึ่งน้ำเงินเงินนะครับผม เงาครับ เข้าใจว่าสีเก่าเนี่ยมันดำด้านแล้วก็ข้างข้างในเนี่ยมันชุบแข็งไหม แล้วค่อยเอาไปรมดำอีกทีนึง ก็เลยมีบางจุดเนี่ยมันเป็นดวงดวงมันไม่สวย ผมก็เลยปัดออกซะเลย พอปัดออกเห็นข้างในเนี่ยออกมันก็จะจะเห็นร่องรอยการชุบเขานะครับ แล้วก็ลายเส้นของเขา ที่เขาขึ้นขึ้นทรงมีดมานะครับ สวยเลยนะครับผมโลโก้ยังอยู่นะครับโลโก้ยังเนียนๆเลยนะครับ อันนี้คือชื่อรุ่นมันนะครับ KP ศูนย์หนึ่งหก นะครับผม ใบทรงอย่างนี้มันเป็นทรงพวกสปาร์ตันสปาร์ตาของพวกโรมันกรีกสมัยก่อนนะครับผม จริงๆมันคือทรงมีดต่อสู้นะครับผม เอาไว้ฟันจ้วงแทงเฉาะในระยะประชิดนะครับ ออกแบบมามีกาดที่มือเนี่ย แล้วก็เป็นคล้ายๆเป็นแหลมๆเหมือนอารมณ์สนับมือนะครับ แล้วก็ท้ายเนี่ย จะมีหยักๆเอาไว้แทงกระแทกได้นะครับ จริงๆมันไม่น่าจะเป็น Survival แล้วครับ อย่างเงี้ยมันจะเป็นมีดต่อสู้ระยะประชิดมากกว่านะครับผม ด้ามเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ หุ้มโคนมีดไว้นะครับผม โอเค ราคาไม่แพงนะครับ น้ำหนักก็พอใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกมันก็เลยแบบเบาๆไปนิดนึง ทรงใบเนี่ย ทรง ทรงใบความยาวนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ความยาวเนี่ย จริงๆมันดูเหมือนสั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ standard แหละเจ็ดนิ้วนะครับผม เอาเห็นไหมครับ โอเคเจ็ดนิ้วนะครับ ส่วนช่วงด้าม ช่วงด้ามก็ประมาณสี่นิ้วเลยสี่นิ้วครึ่งมาหน่อยนะครับ หรือถ้าจะวัดที่ปลายเลยก็ห้านิ้วนะครับผม ถึงปลายเหล็กข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัดหลอดกันดูก่อนนะครับ <coughs> ก็แหลมคมปลายตัดอย่างนี้มันเอาไว้ต่อสู้ระยะประชิดได้เลยนะครับ ฟาดฟันระยะประชิด มีการกระแทกกระทุ้ง กระแทกกระทุ้งชนได้นะครับ โอเค ลองดูหลอดดูนะครับ เดี๋ยวลองเบี่ยงดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจังหวะแบบไหนดีอ่าโอเค น่าจะพอเห็นนะครับผม โคมกิฟแล้วนะครับผม โอเค ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อ่าถ้าชื่นชอบก็รับไปเลยอ้อมีอีกนิดนึง เดี๋ยวก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่งจุดไฟ ก็เลยงง ผมก็เลยงงๆอยู่นะครับว่า จะเป็น Survival หรืออะไร มีแท่งจุดไฟเสียบมาให้ด้านท้ายด้ามด้วย อ่า อย่างเงี้ยนะครับ ฟับเข้าไปโอเค มาดูอีกฝั่งนึงนะครับ เป็นพลาสติกหนาๆเลยนะครับ แต่ไม่ถึงขั้นโพลิเมอร์นะครับผม อ่าใบข้างอีกฝั่งนึงก็จะมีโลโก้ของ Columbia เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นคล้ายๆรูปโล่แล้วก็มีดไขว้กันนะครับผม สวยงามนะครับผม ใครชื่นชอบนี่ทักมาได้นะครับ มาพร้อมกับ มันรวมทรงแบบนี้แล้วมันดูสั้นนะครับ แต่จริงๆมันใบมันยาวเจ็ดนิ้วแล้วถือว่าโอเคแล้วนะครับ คือขนาด full size แล้วนะครับ อ่าซองเป็นพลาสติกอารมณ์พลาสติก ABS นะครับ เนื้อคล้ายๆกับที่ด้ามเลย ครับผมราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็มี ติดสายห้อยเข็มขัดมาอย่างไว้อย่างนี้นะครับ เวลาเสียบก็ จะดังกรึบ ก็โอเคอยู่ แล้วก็นิ้วโป้งดันออก ใช้งานคล่องแคล่วว่องไวครับ มีรูระบายอากาศให้นะครับ เอ่อลมหลวม ขึ้นสนิมยากนะครับ ตัวนี้เพราะรมดำมา เอ่อรมดำนี่มันผิวมันก็ไม่ออกดำออกไม่หมดนะครับ อาจจะเป็นสีเหลือบๆนะครับผม สวยงามนะครับผม โอเค ใครชื่นชอบก็ทักมาได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งครับ โอเค คมมากแล้วเหรอครับ ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ กาดแข็งๆเลยนะครับ พลาสติกอย่างดีนะครับผม ก็เหนียวๆครับ เหนียวๆแข็งๆเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหยุดภาพนี้ไว้นะครับ สนใจยังไงทักมานะครับ ชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับผม มีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ